ครับขอถวายความเคารพในพระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรธีรคุณที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เกล้ากับผม เจ้าคุณพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ได้มาร่วมในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพออกเมรุ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ เก้ารู้สึกระลึกนึกถึงบุญคุณบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่ง ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระที่มีอัธยาศัยไมตรีอย่างดี มีความรู้มีความสามารถพร้อมทุกอย่างในอันที่จะเป็นองค์พระกธรรมตึกผู้ยิ่งใหญ่ เทศนาที่ไหนมีคนเคารพเลื่อมใสศรัทธาและฟังได้ชัดเจนแจ่มใส ขออานุภาพบุญกุศลศรัทธาบารมีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างสมรมในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่จงดลบันดาลประทานพรให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปสู่สุคติภพสวรรค์เกิดใหม่ในที่ดีมีความสุขในสัมปรายภพเก้าทั้งหลายก็จะได้เอาศีลาจารวัตรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปประพฤติปฏิบัติเพื่อสืบ ต่อสานต่อต่อยอดพระพุทธศาสนาต่อไปเหมือนในพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงยิ่งขอถวายความเคารพครับ